มองมาทางนี้ครับมองมาทางนี้ครับ ครับครับ
ไม่มานั่งหน้าดูดนตรีอ่ะ
ดนตรีเอาอีกไหม
ดนตรี
เอาดนตรีมาดนตรี ดนตรีเจ๊บอกขอหน่อย
ดนตรีมานั่งหน้าหน่อย
มาเร็ว
มองกล้องครับ หนึ่ง สองอีกรูปนะครับหนึ่งสอง
เขาบอกกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามขออีกรูปครับหนึ่งสองสามครับ
โอเคครับ
ขออีกรูปครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขออีกรูปครับขออีกรูปหนึ่งสองสาม
เอากดไลค์หน่อยครับกดไลค์กดไลค์หน่อยกดไลค์
เอาหนึ่ง สอง โอเค
พี่พงษ์พี่พงษ์
เดี๋ยวนะครับกล้องนี้ก่อนนะครับกล้องนี้หน่อยนะครับ มองกล้องมือถือข้างบนด้วยนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอาเฮ้เฮ้
ให้เจ๊เกียงถ่ายเราสวยๆหน่อย อยากคนหน่อยไม่ทำเรา
ใส่ที่หุงโจ้โปเฮงเฮ ใส่สุริยะโกโก้เฮงเฮ
เท่มากเลยนะ นั่นเท่นี่เท่มากเลยนะ
จบ